สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอย แนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
สถานการณ์ของ set นะครับ วันนี้ถือว่าบวกขึ้นมาแรงนะครับ บวกขึ้นมา สิบเอ็ด จุดนะครับ ในตอนนี้นะครับ อยู่ที่บวก สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหกจุดหนึ่งเก้า จุดนะครับ ในที่สุด set ก็กลับขึ้นมาที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดจนได้นะครับ ส่วนตลาด เอ็ม ไอ ก็บวกไปเล็กน้อยที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง จุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบจุดแปดหก จุดนะครับ สำหรับ set สำหรับ เอ็ม เอ ไอ นะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรจาก Most Active Volume เช่นเคยนะครับ ดูว่า ห้า ตัวแรกนั้นยังมีตัวไหนที่พอทำกำไรได้บ้างนะครับ โดยนะครับตอนนี้มี ที เอช เอ ไอ หรือ การบินไทยนะครับ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ บวกมา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ แล้วก็ราคามาอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ บาทนั่นเองนะครับ ถือว่า sideway up ขึ้นมา ทีนี้เราจะไปดูจังหวะของราคา สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกมา สอง เจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสองเก้า ถือว่าลดลงไป แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด ถือว่า พอทรงๆตัวเล็กน้อยนะครับ ส่วน หนึ่งวีคที่ผ่านมาก็ลบลงไปอย่างได้เห็นนะครับ เดิมทีก็ บวกแต่ตอนนี้ลบไป ยี่สิบ กว่าจุดนะครับ ยี่สิบจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยค่าต่างๆยังไม่มีนะครับ ก็ต้องรอดูผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ต่อไปนะครับ โดยไปดูจังหวะของการบินไทยนะครับ จะเห็นว่าราคานั้น ยังคงกดลงมาต่ำกว่าเส้น linear regression นะครับ เส้นตัวนี้สำคัญนะครับ ทำไมถึงต้องสำคัญนะครับ คือเท่าที่เราได้เห็นปรากฏการณ์ต่างๆของหุ้นไทยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาพุ่งเกินเส้นกรอบ linear regression ขึ้นไป จะต้องพุ่งกลับเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ แล้วก็จะชัก ใยราคาให้ ของกรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป นี่คือเหตุผลและหลักการของเขานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โดยจังหวะนี้ก็คือเป็นง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเขาย่อเข้ามากลับเข้ามาแล้ว อยู่ในส่วนที่สำคัญแล้วสามารถที่จะดีกลับขึ้นไปแล้ว ถือว่า เป็นจุดที่ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่จะเก็งกำไรได้นะครับ ถ้าแต่ว่าราคาจะต้องไม่เกินกรอบ linear regression นะครับ เพราะไม่งั้นเขาจะเด้งลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะทำกำไรแล้วก็พุ่งขึ้นไป ก็แนวโน้มของ set ก็บวกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ที เอช เอ ไอ หรือไทยการบินไทยก็ยังคงทำกำไรได้ต่อไป แล้วก็ volume เป็น volume เข้านะครับ มี volume เข้าเยอะที่สุดนะครับที่ สองร้อยห หกสิบสี่ จุดเก้าแปด million นะครับ แต่ว่านะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นั้น sideway down ลงมาต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ เส้นสัญญาณเส้นสีแดงเล็กๆนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator อยู่ฝั่งแดนลบนะครับ แต่ว่าเขา มีการเดินทางอยู่ในฝั่งแดนบวกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอให้ราคากลับมาอยู่ในฝั่งแดนบวกให้ได้นะครับ โดยราคา sideway ออกด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปของ อาร์ เอส ไอ นะครับอยู่ที่ หกสิบสาม ก็ยังถือว่าราคาอาจจะดีดกลับขึ้นไป หรือจะย่อต่อก็ได้ แต่ว่า ถ้าท่านนักลงทุนนะครับ อลองพิจารณาดูท่านก็ควรที่จะถ้าขึ้นควรจะขายทำกำไร ถ้าลงก็ควรจะช้อนเพื่อเพื่อ balance เพราะว่าบางท่านก็ติดดอยนะครับ เพราะนั้นก็ลองพิจารณานะครับ ยังไงเสียต้อง เก็งกำไรด้วยการ cut loss ออกนะครับท่านนักลงทุนครับเป็นห่วงเป็นใยนะครับด้วยความเคารพนะครับ ถัดมานะครับตัวที่ สอง ก็คือ ที ที บี นะครับ ที ที บี ก็ยังคงเข้ามาเป็นอันดับสองนะครับมี volume เข้ามาโดยตลอดนะครับวันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม สตางค์หรือ หนึ่งจุดเก้าสาม บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาก็เสมอตัวคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ติดลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น พี อี อยู่ที่ แปดจุดแปดหนึ่ง เท่านะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดแปดหนึ่ง เท่า แล้วก็มี yield ที่ หกจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของราคาของ ที ที บี ยังคง sideway และก็กำลังจะตัดสินใจพุ่งขึ้นต่อนะครับ อตอนนี้ก็คือว่าเป็นสัญญาณ doji นะครับ หมายความว่ากำลังจะตัดสินใจพุ่งขึ้น แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่กรอบ linear regression สูงสุดที่ราคา สอง บาทนั่นเองนะครับดังนั้นตัวนี้สามารถเก็งกำไรได้เนื่องจากว่า indicator หลายตัวเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเป็นจังหวะ ขาขึ้นนะครับ แต่ว่ามี volume ตัวเดียวที่เป็นจังหวะขาลงก็คือตัว volume นะครับ volume ไม่เข้านั่นเอง ก็รอ volume อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งห้า million นะครับ ส่วนใน เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ อยู่เหนือเส้นสัญญาณอยู่เหนือเส้น zero นะครับ อาร์ เอส ไอ sideway ออกด้านข้างนะครับ อยู่ที่ จังหวะยังคงวิ่งขึ้นนะครับ ก็คืออยู่ที่เส้น ห้าสิบ นะครับ ถือว่ามีโอกาสพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ ที ที บี นะก็ เซ็ตก็บวก เพราะฉะนั้นแน่นอนราคามีโอกาสพุ่งขึ้นไป วันนี้น่าจะปิดเป็นแท่งเทียนที่มี น่าจะปิดที่มีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง เพื่อในวันพรุ่งนี้ราคาไอ้แนวไอ้อาทิตย์ถัดไปราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ นี่คือแนวโน้มของ ตัว ที ที บี นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ถัดมานั่นก็คือตัว ฮาน่านะครับ ฮาน่าวันนี้นะครับ มีบวกขึ้นไป หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ หนึ่งจุด แปดศูนย์ สตางค์นั่นเองราคามาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ โดยนะครับสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป สี่สิบ หรือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวีคที่ผ่านมาก็บวกต่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น sideway up ขึ้นมา แม้ว่า พี อี ไม่มีแต่ว่ามี yield อยู่ที่ สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดห้าแปด สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของ ฮาน่า นะครับ จังหวะก็คือยังคง sideway ด้านข้างนะครับ และแม้ว่าจะเปิดกระโดดขึ้นมาก็ยังที่เรียนให้ท่านทราบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานะครับพุ่งเหนือเส้นทดสอบคือเส้น linear regression ด้านบนนะครับ เส้นสีเขียวนี้นะครับ ก็จะย่อตัวกลับเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่ทำกำไรสูงสุดสำหรับ ฮาน่า แล้วนะครับ โดยทั่วไปนะครับสัก เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ถึงตรงนี้ต้องทำการตั้ง cut loss หรือตั้งขายขายทำกำไรนะครับ เพราะราคาก็จะย่อกลับเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression อยู่ดีนะครับ นี่คือแนวโน้มที่เราเล่าให้ท่านฟังว่า ถ้าราคาขึ้นไปเกินกรอบ linear regression เมื่อไหร่ ท่านต้อง ทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดคือมีวินัยด้วยการ cut loss หรือท่านขายทำกำไรนะครับ เพราะว่ายังไงราคาต้อง sideway ด้านข้างไม่มีทางที่จะพุ่งขึ้นไปแรงต่อ แต่ว่าโอกาสขึ้นไปต่อเพราะอะไรครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อเพราะว่า มี เปิด gap นะครับ เปิด gap ยาวแบบนี้นะครับถือว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับท่านนักลงทุนโปรดพิจารณาหรือว่าท่านจะ ปล่อยให้เขา take profit ต่อไปก็ได้นะครับ อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเอง เพราะว่าเงินนั้นเป็นเงินของท่านนะครับ แต่ว่าระมัดระวังด้วยตัวท่านเองนะครับ โดย volume เป็น volume ขาเข้าเยอะเลยนะครับ มี volume ตั้ง เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าห้า million นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ ขึ้นไปที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ขึ้นไปที่ หกสิบเจ็ด จุดนะครับ หกสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ก็ถือว่ามีโอกาสพุ่งขึ้นต่อนะครับ ก็ท่านนักลงทุนก็ควรที่จะเก็งกำไรต่อไปนะครับ ถัดมาตัวที่ สี่ ยังคงเป็น True นะครับ True ก็ จากข่าวแต่วันนี้ก็มีการแก้ข่าวแล้วก็ราคาก็ดูเหมือนว่าจะบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามศูนย์ สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ถือว่าขึ้นมาแรงทีเดียวนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมา ก็ติดลบไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง วีคที่ผ่านมาก็บวกมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อะไรไม่มีแต่ว่ามี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของ True นะครับ ก็ดูเหมือนว่าราคาก็จะ กลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญคือเส้นสองร้อยวันนะครับ ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งหก ไอ้ สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดหกสาม สตางค์นั่นเอง เพราะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าวิ่งขึ้นไปชนเส้น สองร้อย วันนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาส เป็นจังหวะขาขึ้นต่อไปนะครับ ราคาจะพุ่งเกินเส้น สองร้อย วันขึ้นไปที่กรอบ Linear Regression ต่อไปนะครับ จะไปทำกำไรที่กรอบ Linear Regression ที่ราคา สิบเอ็ดจุด หกสาม หรือ สิบสอง บาทนะครับสำหรับการพุ่งขึ้นไปในหนนี้นะครับ ถ้าสามารถพุ่งพ้นเส้น สองร้อย วันไปได้นะครับ แม้ว่ามี volume เข้ามาเล็กน้อยเป็น volume ขายส่วนใหญ่ที่ หกสิบจุดสองหก million นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นแสดง แสดงว่ายังคงเป็นขาขึ้นเล็กน้อยนะครับ ราคาเหนือเส้น zero เหนือเส้น Signal Sideway up ขึ้นไป ยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย อาร์ เอส ไอ พุ่งขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ โดยราคา อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดแปดศูนย์ เพราะฉะนั้น ดูจากแนวโน้มตรงนี้ยังคงเก็งกำไรและก็ถือต่อไป เพราะว่าราคาจะต้องพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านต้องการที่จะ cut loss นะครับ ก็จะตั้ง cut loss ในราคาต่ำลงมาจากเส้น สองร้อย วันแค่นั้นเองนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ นี่คือแนวโน้มที่จะเล่าให้ท่านฟัง แล้วก็ท่านก็โปรดพิจารณานะครับ ถ้าเกิดท่านเห็นควรแก่ กำไรนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ วี จี ไอ นะครับ วี จี ไอ ก็ต้องดู บี ที เอส นะครับ วันนี้บวกขึ้นไปทั้งสองตัวนะครับ บี ที เอส บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์ แต่ว่า วี จี ไอ นั้นบวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งสี่ สตางค์ จะเห็นว่าตัวลูกนั้นพุ่งแรงกว่าตัวแม่นะครับ เบียดตัวแม่ก็คือ บี ที เอส นะครับ วี จี ไอ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งสี่ สตางค์ ราคามาอยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ บาทนะครับ โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ เขาก็บวกติดลบนะครับ ติดลบไป ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสัปดาห์ล่าสุดก็บวกขึ้นมา เจ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมี พี อี ที่ แปดสิบห้าจุดสองเจ็ด เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ ศูนย์จุดหกสาม นะครับ yield ถ้าจะให้ดีต้องมีมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือลักษณะทั่วไปที่ดีนะครับ ส่วน อี พี เอส นะครับ มีก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ว่ามีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นั่นเองนะครับ สำหรับ ตัว วี จี วี จี ไอ นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของ วี จี ไอ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ แล้ววันนี้ก็มีสัญญาณแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นมา โดยนะครับ มี volume เข้ามานะครับ ไปดูสัญญาณของแต่ละตัวกันนะครับ ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่มีสัญญาณของ parabolic สาร์ จุดไข่ปลามาอยู่ด้านล่าง แล้วก็ราคา sideway up ขึ้นไป ส่วน volume ก็เป็น volume ขาเข้านะครับที่ ห้าสิบหกจุดศูนย์สอง million นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ด้านข้าง อาร์ เอส ไอ sideway up ขึ้นไป ยืนที่จุดสำคัญเป็นจังหวะขาขึ้นที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าแปด จุดนะครับ ก็แสดงว่า ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับตัวนี้ วี จี ไอ นะครับแล้วถ้า เซตเป็นขาขึ้น วี จี ไอ บวกขึ้นไปแล้วก็ บี ที เอส ก็จะต้องบวกขึ้นไปด้วย เพราะนั้นก็ยังคงเก็งกำไรต่อไปและกำไรสูงสุดก็จะไปที่เส้นมาที่เส้นของ linear regression สูงสุดตรงนี้นะครับที่ราคาประมาณสัก สองจุดสามเจ็ด บาทนะครับโอกาสที่จะไปนะครับตอนนี้แนวรับอยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด บาทนั่นเอง เพราะนั้นท่านทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับนี่คือแนวโน้มแล้วก็สิ่งที่เราเล่าให้ท่านฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆนะครับเมื่อตัวแม่คือ บี ที เอส พุ่งขึ้นตัวลูกคือ วี จี ไอ ต้องพุ่งขึ้นตามนะครับก็เล่าให้ท่านฟังเช่นนี้ก็โปรดพิจารณาแล้วก็ใช้ประสบการณ์ของท่านที่มีลองพินิจพิจารณาสิ่งที่เราเล่าให้ท่านฟังแต่ละอย่างนั้น มีคุณค่าแล้วก็ เหมาะสมที่จะนำไปวางกลยุทธ์นะครับก็ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้ด้วยนะครับฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมนะครับกด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาเนื่องจากว่ากด subscribe แล้วยังไม่พอก็ต้องมีการสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยเช่นกันฝากไว้ด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดี ครับ
We did it. We really did it. I knew we could.